ไม่ไงเฮ็ดหยังเนี่ย
มาเติมปุ๋ยหยอดข้าวโพด
อู้
วิธีหยอดข้าวโพดน้ำหยดก็นี่แหละ ปุ๋ยเราเอามาละลายน้ำแล้วก็เอามาเทใส่ตรงนี้แล้วก็ต่อ ต่อสายจากตรงนี้ ไปลงท่อไปนู่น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 
โอ้ต่อถ่ายลงไปนู่น
สบายเป็นยังนี่
เราไม่ต้องเอาปุ๋ยโรยนะครับเอ
ใช่ส้บาย
ยสบายมาก
สบายค่ะ
นี่เราเอาปุ๋ยมา ละลายน้ำก่อนนะครับแล้วก็
นี่นี่นี่แล้วก็มาเทตรงนี้
เทใส่ ตรง เครื่องนี้นะครับแล้วก็ปั่นออกไปเลย ตามท่อนี้เลยนะครับนี่ ยาวไปนู่นเลยนะครับ นี่ ปุ๋ยนี้เป็น ปุ๋ยละลายน้ำนะครับไม่ตัน ท่อน้ำหยดของเรานะครับ นี่ เราใช้เครื่องอันนี้ ดันปุ๋ยไปเลยนะครับเพื่อนๆ อู้เจ๋วเลย นี่พอนั้นก็เติมไปเรื่อยๆนะครับ
บรรยากาศ ยามเย็น
ยามเย็น อุ้ย <laughs>
ยามเย็นจ้าเลย
จ้าเลยเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เย็นแล้ว นี่เราก็เติมปุ๋ยไปเรื่อยๆนะครับ หมดแล้วก็เติมใส่บัว เอาใส่เครื่องดันเข้าไปในสาย ให้ไป หยดกับน้ำหยดเลยนะครับนู่นป่าพูดของเรา ไม่ต้องเหนื่อยหยอด ปุ๋ยนะครับ
อันนี้ประหยัดปุ๋ยด้วย
ประหยัดปุ๋ยด้วยข้าวโพดก็งามด้วย น้ำหยดลงไปข้าวโพดก็ได้กินเลยนะครับ ได้กินปุ๋ยเลย
เราเอามาละลายใส่กระมังนี่ก่อน
นี่ใส่ละมังนี้เลยนะครับ โอ้เจ๋วมาก นี่เราก็ อันนี้เราก็ใส่แล้วนะครับนี่ข้าวโพดของเราก็เริ่มเขียวขึ้นสวยแล้วนะครับ เราใส่ลงไปกับสาย ท่อเมนใหญ่นี้เลยนะครับ แล้วก็เราก็ไปเปิดใส่กับน้ำหยดแล้ว ปุ๋ยก็หยดออกมานะครับ นี่ เดี๋ยวเลย นี่พอจะหมดเราก็เติมน้ำใส่บัวไปใส่ กอกใส่นุ่นเลยนะครับ เครื่องนี้ก็ดันเข้าไปใน ท่อแป๊บของเรานะครับ อากาศก็ร้อน
ร้อน
เดี๋ยวก็เย็นแล้วนะครับนี่ โอ้ยวันนี้อากาศ
แดดจ้าเลย
แดดจ้าเลยนะครับค่ำแล้วก็ยังแดดยังจ้าอยู่เลยนะครับนี่ เราเครื่องดันเข้าไป ใส่ไปกับสายเลยนะครับ หยดลงไปให้ข้าวโพด ดูด กินอาหารได้เลยนะครับ ทันใจด้วย เริ่มสวยขึ้นมาแล้วครับข้าวโพดของเรา เขียวมากเลยนะครับนี่ก็ใส่ไปแล้วนะครับนี่ แค่นี้ก่อนนะครับ